มีอะไรเหรอ
ฮ่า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 แกยังไม่รู้สินะ
รู้อะไร
ว่าฉันเป็น ฮ่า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 
ปะปะปะปีศาจ
ไอ้ข้าไม่ปีกใครเหมือนกันใช่
โอเค แย่และต้องเอาไปบอกเพื่อน
เราไปนอนแล้วนะบาย
ทุกคนดูนี้
ฮะ อาตีเป็นปีศาจเหรอ
ไม่ เหลือ
แย่แล้ว ทำยังไงดี ไม่รู้
ก็แบนสิ
เออจริงด้วย ต้องเรียกมาไหม
ถ้าเราปล่อยไว้เป็นอย่าง
อาฮาอาฮา ไม่นะกาโตะ ใครแม่งทำเพื่อนกูวะ ไอพวกเอนี้
โอ้ยตั้งสติก่อน
มาโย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  รีบพากาโตะไปโรงพยาบาล โอเคเดี๋ยวฉันโทรให้ มาแล้ว เดี๋ยวมาต่อ อี พีสี่
Goodbye.